อ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับก็มารีวิว Cardfight Vanguard นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวระหว่าง Shadow กับ Aqua Force นะครับ Shadow ก็จะเป็นตัวเอ่อ Shadow Blade Dragon นะครับกับ
เด็กมันตีได้เหรอวะ
ตีได้
Aqua Force ก็จะเป็นสาย Glory Maelstrom นะฮะ
แปดพัน
โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเชิญรับชมได้เลยครับผม
อ้าว
คิ
นี่เหรอไม่ใช่นิว
มาก่อนนะ
อ่ะฮะ
โอ้โห
ดอ
ยืนแข็งแกร่งเลยกู สิบแปด เอหกไม่ดึงด้วย
จบเทิร์น
ไปเลยครับผมแปดพัน
ตีใช่ไหม ไม่การด
เอาละ
เออ
ชี้พลัง
เยโด
ดอ ฮิวหนึ่ง สาม
เปิดแล้ว
พี่เบสอะไรอะไรอ่ะ
เก้าพัน
ทำแบบสองสัปดาห์
ห้ามเลย
แม่ อ่ะ สิบสาม
บิด จบ
มึงยืนหมื่นใช่ไหม
เออ
หมื่นนึง
อัสโต
เข้าเลย
คิ
ไม่มีอะไรเลย
มาโอ้ย
ทำไมเด็กมึงมีแต่หมาวะ
ดูดิ
ชีวิตฉันมีแต่หมานำ
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ย มันดอหมา เอ้ย
เท่าไหร่
เปิดหก
ทำเท่าไหร่วะ
สิบหก
ใช่
ทำอย่างนี้อยู่วะ
เข้าเลย
ห้าพัน
ห้าพันแวน
ผ่านไปแล้ว
หมื่น เป๊ะ
เอาไหม
หมื่น
เออเดี๋ยวก็ลูกเดียวนะ ลูกเดียวนะ
เออ ไม่มีขี้หรอก
จากการวิเคราะห์นะครับก็คิดว่า Shadow Blade Dragon ถือว่าได้เปรียบ
สิบแวน
Aqua Force เหมือนกันนะฮะเพราะว่า
สี่เก้าพันอยู่
สิบ ห้า
skill Limit Break สามารถทำลายตัวได้นะซึ่ง Aqua Force นี่จะมีหลายตัวในการตีสลับ ตีสลับเล่นนะฮะ
แวน
ประมาณครับห้าพัน
โอเค จบเทิร์น
เชี่ยไม่มีตัวบูทเลยครับ
หมื่นหนึ่ง
เสร็จครับ
หมื่นหนึ่ง
ตัวยืนกูไปอยู่นี่แล้ว
ห้าพันจ้ะ
หมื่นเก้าเลย
เข้าเลย
หมื่นหนึ่ง ได้หมื่นหนึ่งแวน
ไม่มีอะไร
เข้าเลย
จบเทิร์นไหม สแตน
เออไอตัว
ก็ สกิล
เก้าพันแวน
ความสอง
ไอ้ตัวนี้สิบ
หาเกตหนึ่งลง
โคตรเกลียดอีดอก
สองเลย
มาหลัง
นี่เลย
เออสิบสองแวน
เอา
หมื่นแวน
เออโอเค
มาฮาก็ถือว่าเป็นตัว สอง อาร์ นะครับใน clan Shadow Paladin ที่มี
ความสอง ไม่ออก
ไม่ออก
ความสามารถค่อนข้างโอเค สาม อาร์นะ
เจ็ดแวน
ไม่ใช่สอง อาร์ ต้องขออภัย
สิบเจ็ดแวน
นะครับผม เป็นเกรดสองที่สามารถคว่ำสองใบเพื่อเรียกเกรดหนึ่งออกมาอยู่หลังตัวเองในการโจมตี
เดียว
สิบห้าแวน
ได้นะ
สอง
โย่แตกด้วย
ฮิลทริกเกอร์
เสียไป
ไปเดียว
บวกให้ข้างนี้ดึง
สิบสี่ข้าง
Second check
โอ้ โคตรโม้เลย
บวกข้างนี้ ผมไม่ได้โม้ฮะอ่ะแวน
กากากา
เจ็ดแวน
หงายแดมนะ
อันนี้มี
อันนี้ไม่มีคีข้างนี้มีคี
หมื่น
อ่าอ่าข้างในอากาศไอ้ข้างคีเข้ามา
โอเคอันนี้ข้างคี
ยืนยืนสนุกเลยกู
จบครับ
โอเค
มือหนึ่งวัน
หมื่นหนึ่งแวน เซโป
มือหนึ่งวัน
เฮ้ยเจาะแจ๊จริงเราอะ
สองยี่สิบเอ็ดวัน
เข้ามา
เนี่ย
ยี่สิบเอ็ด
บวกแวนฮะ
อันดีอ่ะ
อะไรเอ่ย
เก้า
มือหนึ่ง
เก้าได้ไง
อ่ะหมื่นหนึ่ง
เก้า
สองสี่
มันไม่จะบวกหมื่นอ่ะ
สองสี่เลยเหรอ
ไม่ใช่ อีกตัวหนึ่งไอ้ควาย
โอ้ตีได้ได้บึ้มด้วย
นะเก้าแล้ว
skill ได้
เข้า
limit break ด้วยนะครับผม
ชั่วร้ายมาก
ชี้หลังข้าง
ชี้พลัง ห้าพันจุ
โอ้ยดีนะไม่ตาย
พัน
ป่วยเอ้ย
แตน
นี่ที่ห้าพันหมื่นหกหมื่นตี
รอ
หมื่นหกแล้ว
คว่ำก่อนเลยหนึ่ง
หมื่นหกแล้ว
บวกสามพัน สิบเจ็ด
เข้ามาเลยถ้าจับโมนะ
เอ้ย
ห้าพันแวน
ไม่มี
เจ็ดแวน
ได้ฮิวนะฮะ
แม่
ถือว่าคู่นี้ก็สูสีนะครับได้ฮิวกันทั้งคู่
อืมข้างนี้ ข้างนี้โอเค
เก้า
โอเคโอเค
เจ็ดแวน
มือหนึ่งวัน
หมื่น
แบบมือหนึ่งแวนอีกแล้ว คุณนี่เจาะแจ๊ะห้าพัน
มือหนึ่ง
บางทีการเล่นสไตล์ของ Aqua Force ไม่จำเป็นจะต้องใช้ Glory Maelstrom ตลอดนะครับผม
ห้าพัน
คอมสาม
เพราะ skill ของ Maelstrom ใช้แค
เอาไม่ได้
่ limit break สี่ใบ
ก็มึงมีสี่
damage สี่มึงอะต้อง
ก็สามารถกดดันได้เหมือนกันนะ
damage สี่
เอาเหรอ
เออ
ไม่ใช่
ผมนี้ก็อ่ะให้ห้าพันอีก
คอมสาม และ L L สี่นี่ของมึง
อ่าลิมิตเบรกไหม
เท่าไหร่
ไม่ใช่เหรอ
ของมึงไม่ใช่ของ
สองสี่
เอาเหรอ
กูเออ
สามเอ็ดสองได้
ไม่มีอะไรผ่านแล้ว
แหมทีละห้าพันผมนี่เปลืองมือ เหลือใบเดียวเลยฮะ
อันนี้แวน
ดอ
มึงจะตี
ปล่อยก็ขี้ปล่อยก็ขี้
ดี
เอะอะก็ขี้
กูต้องไอ้นี่อะ
นะ
กูต้องจั่ว
จั่วดิไปเช็คมาให้กูดู
อ่ะ
กี่ใบ
สองใบ
เออคว่ำเลยดีกว่า
เช็คใบเดียว
อ่ะ
อันนี้แหละ
นิ้ว
สิบเจ็ดแวน
อยู่ตรงนี้แล้วก็คีย์ได้ใช่
เข้าเลยเข้าเลย
ชี้นะ
นิวมันไม่มีเอ้ยไม่ได้
เฮ้ยชี้หน่อยลูกโมแล้วโอ้
นิว damage เยอะกว่า
ชาลอนทั้งคู่เลย
ไม่หิวเหรอ
เออไม่มี
อ่ะสิบเจ็ดก็แวนนี่ครับ
พลังไหน
ข้าง ยืนเท่าไหร่วะ
ยืนเก้าพันเลย
โอเค สิบ
อันนี้นะ
หก
ตัวนี้ยืนสิบเอ็ด
สิบ
เจ็ดแล้วกูหิวอ่ะ
หก อ่ะแวนนี่ครับ
ไม่ใช่
อืม
โอเค
ให้ตัวนั้นครับ
อืม เอ็ดแวน หกแวน
เอาเลย นิ้วพลังแวน
ต่อสอง
โอ้ยสัตว์
หมื่นหนึ่ง
โอ้
skill ของตัวชื่ออะไรนะตัวนั้น
เพนกวิน
เฮ้ยแม่งมัน
คืออะไรกองทหารเป็นกวินสัญญาณไฟ
อ่าครับผมก็คือ
ยี่สิบเอ็ด
สัญญาณสตาร์วอร์
ถอดโซ่สองใบนะฮะ สามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบ
อีกที
ผมนี่ให้
เช็ค
แปดพันครับ
เรีย
สิบสี่ข้าง
อ่ะ
สักข้าง
เรีย
จะให้ไหมหนอ
เท่าไหร่
หมื่นหกครับ
เท่าไหร่
สิบสี่
สิบหก
ข้างไหนอ่ะ
สักข้างจะ สิบหกแล้ว
หมื่น
อ่าหมดมือแล้ว
หมดมือแล้ว
หมื่น
อยากได้เบรกไหม
เอาละ
เข้าเลย
ไม่มีอะไร
อ่ะ โอเค
อ่ะละ
นี่กี่แวนวะ สิบหกวะ
เก้า
สิบเก้าสิบเก้าแวน
เรือสิบหมื่น
อ่ะสิบหกแวน
โอ้ยตีเก้าพันโนกากั้นใจตายว่ะ
เฮ้ยโหยังไม่ได้ใช้ skill กินสองเลย
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว
พลังแวนตีไม่เข้าแล้วสัตว์
ของสอง clan ระหว่าง Shadow Paladin กับ
อ่า ตีได้แต่ตัวเนี้ย
Aqua Force นะครับผม
ตีไป
ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าอยากติดตามก็กด
เรียนร้อย
Subscribe ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ